สวัสดีวันอาทิตย์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Champ Show ของเรานะฮะ มากันแบบสบายๆครับเพราะว่าการแข่งขันกีฬาก็เลื่อนไปหมดแล้วนะครับแต่วันนี้ มีทั้งเรื่องกีฬามีทั้งดราม่าของลิเวอร์พูล สิ่งที่นักเตะโค้ชและแฟนบอลของลิเวอร์พูลเสียใจยิ่งกว่าตกรอบฟุตบอลยุโรปและเสียใจที่สุด คือการเปลี่ยนเนื้อร้องของสโมสร นะฮะ เดี๋ยวเรายังมีเรื่องของ โควิด สิบเก้า และเหตุผลว่าทำไมผมคิดว่าการแก้ปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ย มันยังจะมีปัญหาอีกเยอะ แล้วข้อดีของโควิด สิบเก้า คืออะไรต้องบอกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ผมเชียร์และผมพูดอยู่เสมอว่าเวลาหาคู่เนี่ยถ้าเกิดคุณได้แฟนที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลถือว่าใช้ได้ เพราะว่าเขารอมาสามสิบปีแล้วก็รอมาเรื่อยๆไม่ปันใจไปเชียร์ทีมอื่นดังเพลงประจำสโมสร You will never walk alone นะฮะ You never walk alone โอ้โหนี่คือแบบเดินต่อไปเดินต่อไปแล้วคุณจะไม่มีทางเดินอย่างเดียวดายแต่มาวันนี้ครับ มีแฟนบอล กลุ่มน้อยแต่ไม่ใช่คนเดียวเปลี่ยนเนื้อเพลงเป็น You will die alone คือ คุณจะตายอย่างเดียวดาย พอมันมีเทรนด์แบบนี้ออกมาเนี่ยเยอร์เกนคล็อปรวมไปถึงนักเตะลิเวอร์พูลอยู่ไม่สุขแล้วครับต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้ แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องอื่นๆก่อนแล้วกันเรื่องสำคัญกว่าฟุตบอลลิเวอร์พูลแล้วก็ทุกอย่างก็คือ สถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้นะครับซึ่งย่ำแย่ทุกคนย่ำแย่กันหมดเดี๋ยวในรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อเนี่ยที่ออกอากาศทุกวันพฤหัสตอนห้าทุ่มทางช่องสามสิบหก พี พี ที วี เอช ดี เดี๋ยวจะมีเรื่องว่า สู้กับความจน ในช่วงไวรัสโคโรนาต้องทำอย่างไรตอนนี้ ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการบริหารเงินในกระเป๋าของตัวเองเพราะอย่างน้อย น่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกอย่างน้อย สามเดือน อันนี้คือ ถ้าโชคดีนะฮะฉะนั้นเนี่ย ต้องขอบคุณนะครับคนที่มีอิทธิพลเยอะแยะคนที่มีชื่อเสียงนะครับและผมเองก็ขอเป็นหนึ่งในนั้นที่ ตอนนี้ใครต้องการจะฝากร้งฝากร้านอะไรนะครับหรือถ้าเกิดมีสินค้าอะไร ที่ทางผมเองทางรายการหรือว่าโซเชียลมีเดียของผมสามารถที่จะช่วยได้นะครับ ก็สามารถเข้ามา direct message หรือว่าส่งข้อความส่วนตัวมาได้นะครับที่ Instagram ของผมก็คือ Champs Channels นะครับ อีกหนึ่งข้อดีในช่วงนี้ก็คือ เรามีโอกาสไปทำอะไรที่เราไม่มีโอกาสทำนะครับอย่างช่วงนี้งานทุกคนก็น้อยลงนะครับก็ คิดซะว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้เริ่มทำในสิ่งที่อยากทำและไม่ได้ทำส่วน เรื่องของไวรัสโคโรนาถ้ามองในแง่ดีเนี่ย มันทำให้เรามีวินัยเยอะขึ้นแล้วคือจริงๆเนี่ยผมเริ่มที่จะใช้ช้อนกลางมานานแล้วแหละ เราไม่ได้ทานช้อนกลางเพื่อป้องกันตัวเองอย่างเดียว แต่ป้องกันคนอื่นด้วยผมคิดว่าเราจะต้องสู้กับโคโรนาไปนานมากเพราะว่าผมเห็นช้อนหล่นครับ ผมเข้าไปร้านอาหารร้านอาหารหนึ่งผมไม่ขอเอ่ยชื่อแต่ในขณะที่เขายกอาหารไปเสิร์ฟเนี่ย ช้อนหล่นพื้น ผมก็สังเกตครับว่าพื้นที่มันสกปรกสุดๆเนี่ย หลังจากคนเสิร์ฟ เห็นว่ามันหล่น หยิบขึ้นมา เขาจะไปล้างมือ หรือเปล่า คุณผู้ชมคงจะเดาถูก ไม่ล้างครับ ฉะนั้นมันสื่อถึงอะไรครับมันสื่อถึงว่าเราห่วงแต่ตัวกู แต่เราไม่เคยห่วงสังคม ในการที่คุณจะสู้ไอ้ไวรัสมันเป็นแค่ที่เริ่มในการที่คุณจะสู้กับอะไรสักอย่างให้สังคมมันพัฒนาคุณต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเขาบอกทีมฟุตบอลเนี่ยให้ตัดสินความแข็งแกร่ง ของทีม โดยไปดูที่ว่าคนที่อ่อนแอที่สุดเป็นยังไงหมายความว่าถ้าคุณมีนักบอลยี่สิบสองคนเนี่ยนักบอลที่เก่งน้อยสุดเก่งแค่ไหนนั่นแหละครับคือคุณภาพของสังคมคุณส่วนอีกเรื่องนึงคุยถึงเรื่องฟุตบอลนิดนึงแล้วกันนะครับโรนัลโดตอนนี้ไม่ได้กลับไปอิตาลีนะเขาเล่นในอิตาลีแต่โรนัลโดตอนนี้กักตัวเองอยู่ที่โปรตุเกสนะครับแล้วก็หลังๆพี่แกมาลงทุนกับธุรกิจโรงแรมนะฮะตามรูปแล้วก็ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวนะฮะผมยังไม่บอกว่ายืนยันนะครับเพราะว่ามีหลายข่าวมากๆนะฮะที่ปัจจุบันจะต้องกรองกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเขียนอะไรไปอย่างล่าสุดมีคนมาบอกว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยจะควักเงินร้อยกว่าล้านไปช่วยทางด้านของโรนัลดินโญ่ซึ่งเคยเล่นทีมเดียวกันตอนนี้โรนัลดินโญ่ติดคุกอยู่ที่ปารากวัย ล่าสุดทีมงานเมสซี่ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้ช่วยทั้งในเรื่องกฎหมาย แล้วก็ไม่ได้ช่วยทั้งในเรื่องของการเงินส่วนเรื่องโรนัลโดเองณตอนนี้เป็นข่าวออกมานะครับว่าเขาได้เปิดโรงแรม เป็นโรงพยาบาลนะครับมีข่าวนะครับว่าโรนัลโดเองเนี่ยก็ได้ควักเงินส่วนตัวก็คือไอ้ค่าใช้จ่ายอะไรเกี่ยวกับการแพทย์เขาเองก็เป็นคนดูแลแต่จุดที่ผมต้องการจะพูดก็คือว่า ตอนเนี้ย คนกลางๆล่างๆของประเทศไทยลำบากเพราะว่าการไปตรวจ โควิด สิบเก้า นี่ค่าใช้จ่ายเท่าที่ผมทราบมีตั้งแต่ สองพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ฉะนั้นมาวันนี้เนี่ยนะครับ เราต้องพึ่งโรนัลโดของประเทศไทย นักธุรกิจ พวกมีพันล้านหมื่นล้านเนี่ย พวกคุณฉลาด กว่าคนส่วนใหญ่ ฉะนั้นเราต้องอาศัยว่าพวกคุณณวินาทีนี้ จะคืนอะไรให้กับสังคม แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับ คือตอนนี้บอลมันก็หยุดกันไปเยอะ แล้วก็ฟุตบอลที่คนชอบดูที่สุดก็คือศึกชิงแชมป์ ในยุโรปก็คือแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกเข้ามาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และจริงๆเนี่ยมันต้องได้ แปด ทีมไปแล้วแหละ จาก สิบหก เหลือ แปด แต่ว่าตอนนี้ได้แค่ สี่ เพราะว่าอีก สี่ คู่ที่เหลือมันยังเตะกันไม่ได้ ฉะนั้น สี่ ทีมที่เข้าไปแล้วในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ก็มีทั้ง ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับของฝรั่งเศส ที่ชนะทางด้านของดอร์ทมุนด์ไปแล้วก็มีประเด็นเพราะว่าไอ้นัดแรกที่ดอร์ทมุนด์ชนะเนี่ย กองหน้าวัยรุ่นเขาชื่อฮาแลนด์เนี่ยไปทำท่าโยคะ ฉลองชัย ปรากฏว่านัดที่สองที่ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะ ก็เหมือนกับไปกวนตีนแหละครับว่าง่ายๆก็คือคุณดีใจท่าไหนเนี่ยแต่ของดอร์ทมุนด์เนี่ยตอนที่ชนะนัดแรกซึ่งมันยังไม่ได้ตัดสินนะฮะว่าใครจะเข้าสู่รอบต่อไปฮาแลนด์รู้สึกจะนั่งคนเดียวแต่ของปารีสเนี่ย พี่แกล่อกันทั้งทีมเลยน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดแต่ถามว่ากวนตีนไหมก็กวนตีนแต่ถามว่าผู้ชนะที่เป็นสุภาพบุรุษจริงๆจะทำไหม ถ้าเป็น โรเจอร์เฟเดอเรอร์ก็คงจะไม่ทำอันนี้เขาเรียกว่า เทาๆ แต่ในกรณีของลิเวอร์พูลอันนี้ดำเลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับทีมที่สองที่เข้ารอบไปก็คือแอตแลนตาของอิตาลีทีมนี้น่าสนใจมากนะครับ เป็นทีมที่น่าจะมีสกอร์ชนะคู่แข่งโดยการยิงห้าลูกหกลูกเจ็ดลูกเยอะที่สุดนะครับเป็นเป็นเป็นทีมที่น่าจับตามองมากอตาลันตาก็เข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้าย อีกทีมหนึ่งก็คือทางด้านของไลป์ซิกนะครับไลป์ซิกเองชนะทางด้านของสเปอร์ ของอังกฤษไลป์ซิกเป็นทีมจากเยอรมันแล้วก็มาคู่หลักที่ผมจะพูดถึงก็คือคู่แอตเลติโกมาดริดกับลิเวอร์พูล นัดแรกลิเวอร์พูล แพ้นะครับศูนย์ต่อหนึ่งที่บ้านของมาดริด ดังนั้นโอกาสเดียวที่ลิเวอร์พูลจะชนะได้ก็คือลิเวอร์พูลจะต้องชนะสองประตูต่อศูนย์ แล้วปรากฏว่าเกมก็สูสีนะครับแล้วก็ไปแข่งกันจนถึงช่วงทดเวลาพิเศษ คือตอนจบเก้าสิบนาทีลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ต้องต่อเวลาไปอีกสามสิบนาที ปรากฏว่าเล่นไปแค่สามนาทีลิเวอร์พูลยิง สองศูนย์ หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลสามารถตรึงสกอร์นี้ไว้อีกยี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ย ลิเวอร์พูลก็จะผ่านเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายซึ่งตัวเขาเองก็เป็นแชมป์เก่าของถ้วยนี้ด้วยนะครับ แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น นะฮะเพราะว่าแอตเลติโกมาดริด ล่อสามลูกรวดในยี่สิบเจ็ดนาที บุกมาชนะลิเวอร์พูลสุดท้ายสามประตูต่อสอง เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายด้วยสกอร์รวมสี่ประตูต่อสอง แต่สิ่งที่ผมสนใจและผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทุกคนควรจะสนใจและควรจะขยี้ประเด็นก็คือทางด้านของเอเดรียน นะครับคือ ไอ้ลูกแรกที่ลิเวอร์พูลเสียเนี่ยมันมาจากข้อผิดพลาดของโกซึ่งเตะแล้วลูกมันไม่เหิน เตะเข้าตีนคู่แข่งอะว่าง่ายครับแล้วก็โดนคู่แข่งล่อเข้าไป นะครับซึ่งจุดนั้นเป็นจุดเปลี่ยนคือถ้าเกิดลิเวอร์พูลไม่เสียลูกนั้น โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะตั้งรับ แล้วก็สวนสบายแล้วเพราะว่าตอนที่ลิเวอร์พูลนำอยู่ สองศูนย์ ต้องเป็นฝั่งมาดริดที่จะต้องบุกแล้วแต่พอ เกมมันกลับมาเป็นลิเวอร์พูลนำอยู่แค่ สองหนึ่ง นะฮะตามกฎประตูทีมเยือน มาดริดจะเข้ารอบเพราะมาดริดชนะนัดแรกในบ้าน หนึ่งศูนย์ แล้ว นัด ที่สองมาดริดบุกมายิงลิเวอร์พูลที่บ้านได้หนึ่งลูก ซึ่งลิเวอร์พูลนัดแรกไม่สามารถทำได้ หมายความว่าจบเกม สองสอง แอตมาดริดจะเข้ารอบด้วยกฎประตูทีมเยือนเอาง่ายๆคือเวลามันเสมอกันเนี่ย ทีมไหนเวลาไปเป็นทีมเยือนบุกไปยิง ได้ในถิ่นคู่แข่งทีมนั้นจะเข้ารอบในกฎประตูทีมเยือน พอเกมมัน สองหนึ่ง เสร็จปุ๊บหมายความว่าลิเวอร์พูลต้องเป็นฝ่ายบุกแล้ว เพราะลิเวอร์พูลต้องการอีกลูกหนึ่งก็หมายความว่าเข้าเลยครับเข้าทางเพราะแอตมาดริดเป็นทีมที่ขึ้นชื่อมากว่าไม่แคร์ว่าจะต้องเล่นสวย ไม่แคร์ต้องเล่นมัน เล่นยังไงก็ได้ขอให้ชนะซึ่งมาดริดชอบมากในการอุดอุดและสวนนะครับแล้วปรากฏว่าลิเวอร์พูลต้องเปิดเกมบุกก็โดนล่อไปอีกสองลูกนะฮะ ถามว่าเอเดรียน สมควรโดนว่าไหมสมควรครับแต่คุณอย่าลืมนะครับ เอเดรียนเป็นโกมือสองนะฮะแต่ปรากฏว่าลิเวอร์พูลดวงไม่ค่อยดีคืออาริซงซึ่งเป็นโกมือหนึ่งโกค่าตัวระดับต้นๆของโลกเนี่ยเจ็บ ฉะนั้น มันก็เป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้วว่าเอเดรียนเองไม่มีทางเก่งเท่าอาริซง ถ้าเก่งเท่าอาริซงก็คงไม่ยอมมาเป็นตัวสำรองคือเวลาคุณดูอะไรเนี่ย ต้องดูแบบกว้างๆไม่บอกโอ้ย ห่วยว่าสู้อาริซงไม่ได้มันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว นะฮะเอเดรียนคงบอกว่าถ้ากูสู้ได้กูไม่มาเป็นมือสองหรอกกูไม่ไปเป็นเป็นมือหนึ่ง เขาสมควรโดนว่าไหมสมควร แต่ แต่ ตามโซเชียลที่ไปบอกว่า คือจริงๆผมจะพูดให้สุภาพที่สุดยังไงฮะ คอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากนะครับของแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย เขียนว่า อยากให้เอเดรียนไปตายซะ คำพูดเหล่านี้สำหรับ คนบางกลุ่มอาจจะโอ้ยขำๆเวลาพลาดบอกโอ้ย ไปตกคลองตายไปโอ้ยไปตายซะแต่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยการที่คุณไม่ชอบใครแล้วบอกแช่งให้เขาไปตายเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ที่ดีหรือคนที่มีการศึกษาทำกัน นะครับ มีการว่าเอเดรียนหนักมากๆจนเจอร์เกนคล็อป โค้ชลิเวอร์พูลต้องออกมาพูดสิ่งนี้ครับคล็อปบอกว่าเอเดรียนเนี่ยเขาเป็นสุภาพบุรุษและเขาโตแล้ว เขารู้อยู่แล้วว่าโลกฟุตบอลเป็นยังไงชนะก็เทพ แพ้ก็เป็นถังขยะที่เก็บน้ำลายพวกชอบวิจารณ์ บ้วนถุยถมกันใหญ่ เราเล่นกีฬาเป็นเราดูกีฬาเป็น เราจะไม่มีทางโทษเอเดรียนเขาเลย ผมไม่รู้หรอกว่าพวกคุณคิดยังไง แต่ขอเหอะ ไอ้พวกคอมเมนต์เนี่ย ให้เกียรติกันนิดหนึ่ง เคารพกันหน่อยหนึ่ง เพราะมันไม่มีใครในโลกนี้ที่บ้าพอบอกว่าเออกูอยากทำพลาดให้โดนด่าหรอก แล้วเฮ้ยอันนี้สำคัญนะ จำไว้นะ คุณไปด่าเขาคุณไปแช่งให้เขาไปตายเนี่ยแต่เขาช่วยเซฟลูกสำคัญสำคัญหลายครั้งเคยคิดถึงสิ่งนั้นไหม ตั้งแต่เขามาอยู่กับเราเนี่ยเขาจัดหนักจัดไปเซฟหลายครั้งไป และสิ่งที่เขา พลาดเนี่ยมันก็เกิดไปแล้วมันย้อนกลับไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว คือเราแพ้เนี่ยมันมีเหตุผลที่มากกว่า ที่ลึกกว่าแค่ว่าคนไหนทำพลาดอะไรยังไงนะ อย่างนัดเนี้ย ถามว่าเอเดรียนโกเราพลาดไหมใช่เขาพลาด แต่ถามว่าเราแพ้เพราะความผิดพลาดนั้นไหม ไม่ใช่ ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละครับ ยิ่งอาชีพของคุณเนี่ยเป็นอาชีพที่สังคมเขาสนใจสังคมก็จะโอ้โหล่อหนักเลย แต่ผมว่าเอเดรียนเขาผมว่าเขาโตแล้วผมว่าเขาเอาอยู่ เอ่อเราเองเป็นกำลังใจให้เขาแน่นอนแต่ผมดีใจและผมขอพูดเลยว่าเอเดรียนคงจะ ไม่ต้องการกำลังใจจากเราด้วยซ้ำเพราะเขาแมนพอนี่ นี่แหละครับคล็อปพูดแบบนี้แล้วคล็อป ก็ ผมจะหาคำสุภาพกว่าด่ายังไงฮะซัดละกันซัดหมีสเปนนะ คืออย่างที่ผมบอกแอตมาดริดเป็นทีมที่ไม่เน้นบอลสวยไม่เล่นเอาใจ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า winning ugly หรือว่าชนะอย่างน่าเกลียดคือทำทุกอย่างทุกวิถีทางขอให้ชนะ นะครับคล็อปพูดประมาณนี้ครับบอกว่า ผมไม่เข้าใจทีมหมีมาดริดจริงๆที่มีผู้เล่นที่มีคุณภาพมากมาย ทำไมเล่นบอลแบบนี้วะ เขาน่าจะเล่นบอลแบบ proper หน่อยนะคือ proper เนี่ย แปลว่าเหมาะสม แปลว่าถูกต้อง แปลว่าถูกกาลเทศะ นะฮะ ถ้าคล็อปเป็นคนไทยก็คงจะพูดว่า ทีมก็มีผู้เล่นเก่ง แต่ทำไมเล่นฟุตบอลน่าเกลียดจริงๆทำไมไม่เล่นแบบสวยงามให้มันคู่ควร สมค่ากับนักเตะที่มีในทีมวะ อุดอย่างเดียว อุดแล้วสวน โอ้ ก็ จริงๆนะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดดูเนี่ย ถ้าคนกลางๆสุดๆเนี่ยคงเชียร์ให้ลิเวอร์พูลชนะเพราะลิเวอร์พูลเล่นสวยกว่าเยอะเล่นบุกกว่าเยอะ คือผมว่าเล่นอุดหรือไม่อุดผมว่าไม่น่าเกลียดนะ คือมันเป็นกลยุทธ์ของทีมอ่ะเหมือนกับสงครามอะครับทีมหนึ่งกะบุกอีกทีมหนึ่งกะรับใช่ไหมแต่ผมว่าสิ่งที่แอตมาดริด เถื่อน คือ attitude วิธีการเล่น คือเล่นเหมือนอันธพาลคือผมสังเกตเห็นหลายจังหวะคือในช่วงที่ ลิเวอร์พูลเองต้องต้องการที่จะยิงประตูคืนเนี่ย แอตมาดริดคือจงใจจะไปยั่วโมโห หรือบางครั้งเนี่ยเวลาโดนผู้เล่นลิเวอร์พูลเข้าสกัดเนี่ย เขาจะพยายามไปมีเรื่อง แต่ผมก็บอกว่าน้องๆที่ชมเกมนี้อยู่ อยากให้ชื่นชมการตั้งรับอย่างเป็นระเบียบของนักบอลมาดริด แต่อย่าไปเลียนแบบเลยว่าไอการไปยั่วยุ มัน มันสื่อ มันสื่อถึงตัวตน ผมเป็นเพียงพิธีกรตัวเล็กๆที่สามารถ เอาข้อมูลมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้ แต่พี่น้องชาวไทยทุกคนต่างหากครับ ที่ฟังแล้ว เราจะเปลี่ยนทัศนคติ ช้อนหล่นหยิบช้อน เข้าไปที่ไหนยังไง เมื่อเดินออกมาแล้วมันสะอาด ยิ่งกว่าตอนที่คุณเข้าไป เล่นกีฬาให้ชนะแล้วคู่แข่งไม่เกลียด เดินขึ้นไปสู่บันไดของความร่ำรวยอย่างขาวสะอาด และเมื่อถึงจุดนั้น ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ลำบาก ไม่ใช่ไปเอาเปรียบเขาต่อ ถ้าเรารู้ ทั้งหมดแล้ว คุณจะทำยังไง สวัสดีครับ